เนี่ย เพียอันหนึ่ง เพียคู่หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง pa.d channel คนไทยกาฬสินธุ์ เกษตรพอเพียง มื้อนี้พาเก็บเกี่ยวข้าว มื้อนี้เกี่ยวข้าวดอ เกี่ยวข้าวดอขึ้นมาแล้ว พาเก็บบักถั่วไปตำจ้า พาเก็บบักถั่วปีไปตำ บักถั่วปี อันนี้ถั่วปีจ้า <laughs> หมด หน่วยนี้พอตำแล้วเนาะ หน่วยนี้พอตำแล้ว เก็บบักถั่วปีไปตำ มันขึ้นเทิงต้นดอกแคนี่ เนี่ย ต้นดอกแคก็มีจ้า อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย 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 เอียง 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 นี่ เก็บบักถั่วปีจ้า ถั่วปีมันจะออก ถั่วชนิดนี้มันจะออกช่วงเกี่ยวข้าวพอดีค่ะ เห็นบ่ เห็นบักถั่วปีบ่ นี่ค่ะ โอ้ หน่วยอวบอวบ ถั่วปีหน่วยอวบอวบจ้า นี่ อันนี้ โอ้ อันนี้มดแทะ มดแทะจนเป็นรู เก็บถั่วปีจ้า นี่ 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 เห็นไหม ติดพื้นอยู่เลย เนี่ย ว้าว เนี่ย เนี่ย เพียอันหนึ่ง เพียคู่หนึ่ง พูดสองคู่อยู่ไกลๆ โอ้ ถั่วปีจ้า เก็บถั่วปีไปตำ วิธีเก็บถั่ว เพิ่นบอกว่าให้หมุนเอาจ้ะ เนี่ย เนี่ย วิธีเก็บถั่วให้หมุนค่ะ เนี่ย แล้วดอกเขาจะยังเหลือแล้วเขาก็จะออกอีก หมุน วิธีเก็บถั่วปี เก็บถั่วปีไปตำนะ อาหารบ้านเฮาเนาะ อาหารบ้านนาถั่วปีค่ะ ถั่วปลอดสาร ปลูกไว้ไม่ต้องรดน้ำ อันนี้ยังบ่ใหญ่เนาะ ไว้ให้มันอวบอวบ ตำถั่วปีจะให้อร่อยกับลูกอวบอวบนิดนึง อุ้ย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  นี่ค่ะ โอ้ย สวยมาก เนี่ยหมุนหมุนหมุน อุ้ยนี่ดอกเขาจะยังอยู่ ดอกจะยังอยู่ค่ะ หมุน นี่ยังอ่อน เราเอาแต่อันพอตำไป เอาแต่ไอ้ ที่พอดีตำแซ่บๆหวานๆนี่ค่ะโอ้โห อ่อนอวยช่วย ถั่วปี ไปตำ เนี่ย โอ้โหได้กำนึงตำอิ่มแล้ว อึ๊บ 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 จ้า ขึ้นบ้านได้ หอบไปยังไงล่ะตอนนี้ <laughs> หอบไปยังไง หอบไปนี่ด้วยหอบไป บลูทูธด้วยลำโพงบลูทูธ เปิดเพลงฟังลำโพงบลูทูธ <laughs> ลำโพง บลูทูธ เกี่ยวข้าวกัน เถียงนาน้อย นี่อันนี้ก็ถั่วค่ะนี่ก็ถั่ว นี่ก็ถั่วต้นถั่ว อยู่บนต้นขนุน ตำเทศ เก็บพริกไปตำถั่วค่ะ เอามาทายพี่น้อง ต้นบักพริกอยู่ตรงไหนของเถียงนา <laughs> เก็บบักพริกไปตำถั่วค่ะ ทายมาเด้อค่ะ มีผู้ใดฮู้บ่ว่าต้นบักพริกต้นนี้อยู่ตรงไหนของเถียงนาค่ะ